วันนี้นะคะจะมาพูดถึงหน่วยที่2นะคะพฤติกรรมผู้บริโภคและการวิเคราะห์อุปสงค์นะคะซึ่งแบ่งเป็น2ตอนนะคะตอนที่ 2.1 พฤติกรรมผู้บริโภคและตอนที่ 2.2 การวิเคราะห์อุปสงค์นะคะ ในตอนที่ 2.1 นะคะเราจะมาดู พฤติกรรมผู้บริโภคนะคะใน3เรื่องนะคะแนวคิดอรรถประโยชน์แล้วก็แนวคิดเส้นความพอใจเท่ากันและแนวคิดพฤติกรรมผู้บริโภคแนวใหม่นะคะ ในเรื่องแรกนะคะแนวคิดอรรถประโยชน์นะคะก็คือความพอใจที่ผู้บริโภคได้รับจากการบริโภคสินค้าหรือการใช้บริการจำนวนหนึ่งนะคะเรียกว่าอรรถประโยชน์หรือเราเรียกภาษาอังกฤษว่า utility นะคะ แนวคิดอรรถประโยชน์เป็นทฤษฎีที่อธิบายพฤติกรรมในการบริโภคสินค้าของผู้บริโภคนะคะในลักษณะที่ผู้บริโภคเนี่ยตัดสินใจเลือกซื้อสินค้าและบริการมาบริโภคเพื่อให้ได้รับความพอใจสูงที่สุดนะคะ ข้อสมมุติของแนวคิดอรรถประโยชน์ก็คือความพอใจ หรืออรรถประโยชน์ที่ผู้บริโภคได้รับจากการบริโภคสินค้านะคะมีหน่วยนับได้นะคะที่เรียกว่า util นะคะ ในดุลยภาพของผู้บริโภคตามแนวคิดอรรถประโยชน์นะคะจะเกิดขึ้นเมื่อภาวะที่ผู้บริโภคได้รับความพอใจสูงสุดหรืออรรถประโยชน์รวมสูงสุดในปริมาณสินค้าและบริการที่ได้ซื้อจากเงินงบประมาณที่มีอยู่จำกัดนะคะ เงื่อนไขดุลยภาพของผู้บริโภคนะคะที่ผู้บริโภคได้รับอรรถประโยชน์ สูงสุดนะคะภายใต้เงินหรืองบประมาณที่มีจำกัดนะคะ โดยที่เขาจะต้องซื้ออย่างมีเหตุผลในการเลือกซื้อสินค้าและบริการนะคะก็คือ1นะคะกรณีที่สินค้าและบริการเนี่ยมี2ชนิดนะคะก็คือชนิด A และชนิด B นะคะ เงื่อนไขดุลยภาพของผู้บริโภคก็คือ MUA ส่วน M ส่วน PA เท่ากับ MUB ส่วน PB นะคะ ในกรณีที่สินค้าและบริการนะคะมีมากกว่า2ชนิดนะคะเงื่อนไขดุลยภาพของผู้บริโภคก็คืออรรถประโยชน์ส่วนเพิ่มของการใช้เงินในการซื้อสินค้าแต่ละชนิดเท่ากันนะคะ ขึ้นอยู่ว่ามีหลายชนิดมีกี่ชนิดก็ MUA ส่วน PA เท่ากับ MUB ส่วน PB เท่ากับ MUC ส่วน MUC ไปจนถึง MUZ ส่วน PZ นั่นเองค่ะ ในดุลยภาพของผู้บริโภคในแนวคิดอรรถประโยชน์ก็สามารถนำไปหาเส้นอุปสงค์ได้นะคะ ถัดมานะคะ อีกเรื่องหนึ่งนะคะแนวคิดเส้นความพอใจเท่ากันค่ะ จอห์น อาร์ ฮิกส์นะคะเห็นด้วยกับการใช้แนวคิดเกี่ยวกับอรรถประโยชน์ในการอธิบายพฤติกรรมผู้บริโภคนะคะ แต่ไม่เห็นด้วยกับข้อสมมติที่บอกว่าปริมาณอรรถประโยชน์หรือความพอใจเนี่ยสามารถวัดเป็นหน่วยนับได้นะคะ เนื่องจากไม่เป็นไปตามความเป็นจริงค่ะ ก็คืออรรถประโยชน์ของสินค้าชนิดเดียวกันเนี่ยสำหรับผู้บริโภคที่ต่างกันอาจแตกต่างกันนะคะ แล้วการบริโภคสินค้าชนิดดังกล่าวก็อาจไม่สามารถวัดมูลค่าเป็นหน่วยที่เรียกว่า util ที่เท่ากันได้ค่ะ ฮิกส์ก็เลยได้นำแนวคิดเส้นความพอใจเท่ากันมาใช้อธิบายพฤติกรรมผู้บริโภคนะคะ ฮิกส์บอกว่าความพอใจนะคะสามารถจัดเป็นลำดับความพอใจได้นะคะ ดุลยภาพของผู้บริโภคตามแนวคิดของเส้นความพอใจเท่ากันนะคะก็หมายถึงปริมาณสินค้า X และสินค้า Y ที่ผู้บริโภคได้รับความพอใจสูงสุดภายใต้งบประมาณที่จำกัดนะคะ จุดดุลยภาพของผู้บริโภคก็คือจากรูปนะคะก็คือจุด E เป็นจุดที่เส้นความพอใจเท่ากัน IC3 นะคะสัมผัสกับเส้นงบประมาณ MM ก็คือจุด E นั่นเองนะคะแสดงถึงความชันของเส้นความพอใจเท่ากัน IC3 เท่ากับความชันของเส้นงบประมาณ MM ค่ะ หรือเราแทนความชันของเส้นความพอใจเท่ากันของ IC3 ก็คือ MRXY นะคะซึ่ง MRXY เนี่ยเท่ากับลบเดลต้า Y หารเดลต้า X นะคะแล้วเท่ากับความชันของเส้นงบประมาณ MM ก็คือลบ PX ส่วน PY นั่นเองค่ะ ในส่วนที่เป็นการเปลี่ยนแปลงดุลยภาพของผู้บริโภคก็เกิดขึ้นได้ 2 กรณีนะคะก็คือกรณีที่รายได้เปลี่ยนแปลงนะคะ เส้นงบประมาณจะเปลี่ยนแปลงและสัมผัสกับเส้นความพอใจเท่ากันเส้นใหม่นะคะเมื่อเชื่อมจุดดุลยภาพของผู้บริโภคที่เปลี่ยนแปลง ก็จะได้เส้นการบริโภคที่เปลี่ยนแปลงตามรายได้ซึ่งเราเรียกว่าเส้นรายได้ค่ะ เส้นรายได้การบริโภคค่ะ Income Consumption Curve หรือ ICC นั่นเองค่ะ นะคะส่วนอีกกรณีหนึ่งนะคะก็คือกรณีที่ราคาสินค้าชนิดใดชนิดหนึ่งเปลี่ยนแปลงนะคะ ในขณะที่ราคาสินค้าอีกชนิดหนึ่งคงที่และรายได้หรืองบประมาณคงที่ค่ะ เส้นงบประมาณก็จะเปลี่ยนแปลงในแกนที่ราคาสินค้าชนิดนั้นเปลี่ยนแปลงค่ะสัมผัสกับเส้นความพอใจเท่ากันที่เปลี่ยนแปลงไปนะคะเมื่อเชื่อมจุดดุลยภาพ ของผู้บริโภคที่เปลี่ยนแปลงก็จะได้เส้นการบริโภคที่เปลี่ยนแปลงตามราคาสินค้านะคะ ซึ่งเราเรียกว่าเส้นราคาการบริโภคค่ะหรือ Price Consumption Curve หรือ PCC นั่นเองค่ะ ในรูปกอนะคะในภาพที่ 2.12 นะคะก็คือราคาสินค้า X เปลี่ยนแปลงลดลงส่วนขอไข่นะคะก็คือราคาสินค้า Y เปลี่ยนแปลงลดลงค่ะ เรามาดูอีกเรื่องหนึ่งในเรื่องย่อยๆนะคะ ก็คือผลทางการทดแทนและผลทางรายได้นะคะ ก็จะพิจารณาใน 2 กรณีนะคะ ฮิกส์กับสลัสกี้นะคะ เราจะมาดูวิธีแรกของผลทางการทดแทนของผลทางรายได้ ด้วยการวิเคราะห์ด้วยวิธีฮิกส์นะคะ หมายความว่าเมื่อมีการเปลี่ยนแปลงในระดับราคานะคะของสินค้าแล้วนะคะ จะทำให้ผู้บริโภค ได้รับความพอใจในระดับเดิมก็คืออยู่บนเส้นความพอใจเท่ากันเส้นเดิมค่ะ ก็คือ ในกรณีการเพิ่มขึ้นของราคาสินค้าปกติตามภาพที่ 2.14 นะคะ เราสมมติว่าผู้บริโภคอยู่ในภาวะดุลยภาพที่จุด A นะคะ บนเส้นงบประมาณ M0 M0 นะคะ สัมผัสกับเส้นความพอใจเท่ากัน IC2 เมื่อบริโภคสินค้า X จำนวน 0 x1 นะคะ และสินค้า Y จำนวน 0 y1 นะคะ สมมติว่าราคาสินค้า X เพิ่มสูงขึ้นนะคะ แต่ราคาสินค้า Y ไม่เปลี่ยนแปลง เส้นงบประมาณก็จะเปลี่ยนเป็น M0 M1 นะคะ ผู้บริโภคก็จะได้ดุลยภาพณจุด B ซึ่งอยู่บนเส้นความพอใจเท่ากัน IC1 ที่ต่ำกว่าเดิมนะคะ เพื่อให้ผู้บริโภคได้รับความพอใจในระดับเดิม โดยทำให้รายได้ที่แท้จริงเพิ่มขึ้น เราก็เลยต้องทำโดยการลากเส้นงบประมาณ M2 M1 M2 นะคะ ให้ขนานกับเส้นรายได้เดิม ซึ่งได้แก่ M0 M1 นะคะ ทำให้ผู้บริโภคได้ดุลยภาพที่จุด C ค่ะ ซึ่งอยู่บนเส้นความพอใจเส้นเดิม IC2 ค่ะ การเคลื่อนที่จากจุด A ไปจุด B เราเรียกว่าผลทางราคา นะคะ ซึ่งเท่ากับ x2 x1 และเป็นผลรวมของผลทางการทดแทนที่เกิดจากการเคลื่อนจากจุด A ไปจุด C หรือเท่ากับปริมาณ x3 x1 และผลทางรายได้นะคะ ที่เกิดจากการเคลื่อนจากจุด C ไปจุด B และเท่ากับปริมาณ x2 x3 จะเห็นว่าผลทางการทดแทนเป็นลบ ก็คือเมื่อราคาสินค้า X เพิ่มสูงขึ้น ผู้บริโภคก็จะลดการบริโภคสินค้า X ลง และหันไปบริโภคสินค้า Y แทนนะคะ ในแนวคิดพฤติกรรมผู้บริโภคที่เป็นแนวคิดพฤติกรรมผู้บริโภคเดิมก็คือเป็นแนวคิด อรรถประโยชน์ แนวคิดพฤติกรรมผู้บริโภค แนวคิดอรรถประโยชน์กับแนวคิด พฤติกรรมผู้บริโภคตามเส้นความพอใจเท่ากันที่กล่าวไปแล้วนะคะ นอกจากนั้นยังมีแนวคิดพฤติกรรมผู้บริโภคแนวใหม่นะคะ ก็คืออันที่1นะคะ ก็คือทฤษฎีความพอใจเปิดเผยนะคะ ผู้บริโภคแต่ละคนนะคะ ย่อมมีความพอใจหรือความชอบในสินค้าและบริการที่แตกต่างกันนะคะ ตลอดจนความพอใจ หรือความชอบในปริมาณสินค้าที่แตกต่างกันด้วยนะคะ ความพอใจหรือความชอบของผู้บริโภคมีความสัมพันธ์กับกลุ่มสินค้าที่ผู้บริโภคต้องเลือกนะคะ โดยอาศัยหลักสำคัญ 3 ประการนะคะ ก็คือ 1. ความคงเส้นคงวานะคะ 2. ความมีเหตุผลต่อเนื่อง และ 3. การบริโภคภายใต้ข้อจำกัดของงบประมาณ นะคะ ทฤษฎีผู้บริโภคแนวใหม่อีกทฤษฎีหนึ่งนะคะ ก็คือทฤษฎีใหม่ของการบริโภคนะคะ เน้นที่ลักษณะหรือคุณสมบัติของสินค้านะคะ ได้แก่รูปร่างสีสันคุณภาพและคุณสมบัติอื่นๆนะคะ ซึ่งทำให้สินค้าแต่ละชนิดแตกต่างกันนะคะ โดยที่ไม่ได้ศึกษาปริมาณของสินค้าอย่างเดียวเหมือนทฤษฎีการบริโภคแนวเดิม นะคะ ผู้บริโภคก็จะเลือกสินค้าโดยเปรียบเทียบลักษณะที่แตกต่างกันของสินค้า และเงื่อนไขของการได้รับความพอใจสูงสุดจากการบริโภคสินค้าของผู้บริโภคค่ะ กรรมผู้บริโภคแนวใหม่นะคะ ก็คือการบริโภคข้ามเวลาค่ะ นะคะ มีแนวคิดคล้ายๆกับการวิเคราะห์พฤติกรรมการบริโภคในปัจจุบันนะคะ หรือการบริโภคภายในช่วงระยะเวลาเดียวนะคะ แต่สิ่งที่แตกต่างกันออกไปก็คือ กำหนดให้ฟังก์ชันอรรถประโยชน์ขึ้นอยู่กับปริมาณของสินค้า หรือมูลค่าทั้งหมดนะคะ ของสินค้าที่บริโภคในแต่ละช่วงเวลาทั้งในปัจจุบันและอนาคต อีกแนวคิดหนึ่งนะคะ การบริโภคภายใต้เงื่อนไขคุณตักเกอร์นะคะ ในบางกรณีนะคะ ผู้บริโภคก็เลือกบริโภคสินค้าชนิดใดชนิดหนึ่งเท่านั้น หรือถ้ามี2ชนิด ผู้บริโภคอาจไม่จำเป็นต้องบริโภคทั้ง2ชนิดก็ได้นะคะ อาจจะบริโภคชนิดใดชนิดหนึ่งนะคะ อย่างเช่น ผู้บริโภคบางคนไม่รับประทานเนื้อวัวเลยนะคะ หรือ ก็ทานเนื้อไก่อย่างเดียวนะคะ หรือจะบริโภค เป็นข้อห้ามทางศาสนานะคะ อย่างเช่นศาสนาอิสลามที่ห้าม ที่ผู้นับถือศาสนาไม่รับประทานเนื้อหมูนะคะ จะรับประทานเนื้อวัวหรือเนื้อไก่นะคะ จุดดุลยภาพของผู้บริโภคหรือจุดที่ทำให้ผู้บริโภคได้รับความพอใจสูงสุด จะอยู่ที่มุมของเส้นงบประมาณตัดกับแกนสินค้าที่ผู้บริโภคเลือกซื้อ ชนิดเดียวนะคะ ก็เรียกว่าเงื่อนไขคุณตักเกอร์ค่ะ อีกแนวคิดหนึ่งนะคะ ที่เป็นพฤติกรรมผู้บริโภคแนวใหม่นะคะ ก็คือ การ บริโภคภายใต้เงื่อนไขความไม่แน่นอนค่ะ ก็คือสินค้าหลายชนิดนะคะ มีลักษณะที่ไม่แน่นอนค่ะ มีความแตกต่างทางด้านคุณภาพนะคะ แม้ว่าจะเป็นสินค้าชนิดและประเภทเดียวกัน ก็อาจจะมีรูปร่างเหมือนที่มีรูปร่างเหมือนกันก็ตามนะคะ แต่อาจจะมีประสิทธิภาพในการใช้แตกต่างกัน มีคุณภาพแตกต่างกันก็ได้นะคะ สิ่งเหล่านี้ก็คือความไม่แน่นอนนั่นเองค่ะ ดังนั้นการบริโภคหรือการเลือกใช้สินค้าเหล่านี้จึงมีความเสี่ยงค่ะ อรรถประโยชน์ที่ได้รับจากการบริโภคหรือใช้สินค้าเหล่านี้จึงมีลำดับของความเสี่ยงอยู่ค่อนข้างมากนั่นเองค่ะ